ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบ กับคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือคลิปแนะนำการทำสีผมนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ จิ๋วก็ทำสีเอ่อสีแดงของ เรียกว่าอะไรนะเออสีเรดไวน์ของชินะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่แบบว่าค่อนข้างดี แล้วจิ๋วเนี่ยทำมาประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วก็ยังก็ยังแดงอยู่ถึงแม้ว่า มันจะออกส้มไปนิดนึงแต่ว่าสีมันก็ยังเป็นที่น่าพอใจสำหรับจิ๋วอยู่นะคะ จะเอามาเปรียบเทียบให้กันระหว่างปลายผมกับข้างบน นะ มันก็จะแบบว่าแตกต่างกันอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นปกติของพวกโทนสีแดงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าการทำโทนสีแดงเนี่ยมันจะหลุดทุกยี่ห้ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อของอะไร เพียงแต่ว่าสีที่จิ๋วย้อมของชีเนี่ยมันจะให้การ เรียกว่าอะไรอะรักษาเส้นผมได้ดีกว่า เพราะว่ามันจะแบบว่าใช้แอมโมเนียน้อยกว่า แล้วก็ไม่ค่อยทำลายเส้นผมทำให้เส้นผมของเราไม่แห้งนะคะ ซึ่งจิ๋วหาข้อมูลมาให้แล้วสำหรับคนที่แบบว่าอยากไปทำร้านที่จิ๋วทำนะคะ ก็ราคาไม่แพงผมสั้น ผมสั้นไม่ทราบว่าอยู่เท่าไหร่ก็น่าจะประมาณแบบ สองพัน กว่าบาทอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างมีราคาแพงเพราะว่าสีหลอดหนึ่งมาก็แบบว่าเกือบพันแล้ว แล้วผมจิ๋วใช้ทั้งหมดสามหลอดนะคะ ก็ของจิ๋วจะตกอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้ แต่ถามว่าพอใจไหมก็พอใจ เพราะว่าการทำของพี่เขา ค่อนข้างโอเคค่ะ พี่เขาเป็นคนใส่ใจลูกค้าค่ะ ซึ่งพี่เขาไม่มี พี่เขาไม่มีผู้ช่วยอะไรใดๆทั้งสิ้น เปิดร้านทำผม แต่ว่าเป็นช่างอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้าใครจะไปก็โทรนัดอะไรนิดนึง เพราะว่าพี่เขาไม่มีสต็อกของนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แล้วก็ เออมันจะต้องออกไปซื้อของ เพราะว่าของค่อนข้างราคาแพงก็จะต้องจองไว้หรือว่ามัดจำไว้อะไรยังไง ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลย จะไปขอเบอร์มาให้แล้ว นะคะ นะ ชื่อสี เอ้ย ไม่ใช่ ชื่อยี่ห้อที่จิ๋วใช้ก็คือ ชิ ไอออนิก Hair Color นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็สำหรับคนที่แบบเอออยากทำจิ๋วก็ไปหามาให้แล้วนะคะ ซึ่งร้านก็อยู่แบบว่าแถวแถวบ้านนี่เอง อยู่สุขุมวิท เก้าสิบสาม ซอยเพิ่งมี ยี่สิบ ระหว่างซอยเพิ่งมี ยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง นะคะ ก็ใครอยากทำกับพี่คนนี้ หรือว่าอยากทำยี่ห้ออื่น แต่อยากทำที่ร้านนี้ก็ไปได้นะคะ แต่ว่ามันต้องจองคิวนิดนึง เพราะว่าพี่เขารับลูกค้าได้ทีละคนทีละคนเท่านั้น เพราะไม่อย่างนั้นแบบไปสระผมให้คนนี้สีคนนี้อาจจะไม่เท่ากันแล้วอะไรเงี้ยพี่เขาก็จะไม่รับนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนเอ่อการเลือกสีผมให้เข้ากับผิวเนี่ย ซึ่งไม่ทำให้เราซีดจนเกินไปอะไรเงี้ย จะก็หาข้อมูลมาแล้ว ก็หามาจากแบบเอ่ออินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตอ่านสคริปต์นิดนึง ซึ่งการทำสีผมให้เข้ากับสีผิวเนี่ย นอกจากจะช่วยให้เราอะแต่งหน้า ได้ง่ายขึ้น ทำให้หน้าเราดูสว่างสดใสมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังจะเป็นการแบบว่าขับผิวให้เราดูแบบว่าสดใสสดชื่นไม่ซีดจางด้วยนะคะ สำหรับคนเอเชียเนี่ยจะมีทั้งหมด ผิวทั้งหมดสี่เฉดนะคะ นั่นก็คือขาวอมชมพู ขาวเหลือง ผิวน้ำผึ้ง หรือว่าผิวแบบสีผสมผสมหน่อยอะไรเงี้ย แทนแทนเซ็กซี่เซ็กซี่ แล้วก็สุดท้ายผิวสีแทนเลย หรือว่าแบบว่าผิวคล้ำนะคะ ก็จะมีวิธีการเลือกสีผมที่แบบแตกต่างกัน อันนี้เป็นแบบว่าแค่แค่หลักการแค่วิธีการเลือกเฉยๆนะคะ สำหรับคนที่แบบอยากผิวดูผ่องขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองดูแบบ หมองจนเกินไป แต่ถ้าใครอยากทำสีผมที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะเหลืองสะท้อนแสงชมพูแปรดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ใจของแต่ละคนนะคะ ก็ก็ต้องลองทำกันดู เพราะว่าจิ๋วก็ต้องยอมรับเลยว่าสีแดงที่ทำมาเนี่ย ก็เป็นการลองทำเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้จิ๋วก็แบบไม่เคยบลอนด์จิ๋วก็ไปบลอนด์มาไฮไลท์มา จนมาตอนนี้ทำสีแดงนะคะ ก็รู้สึกชอบ เออ แล้วก็มาอ่านดูมันก็เออเออ ก็ต้องลองทำอ่ะเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้อยากจะลองทำไม่อยากจะเอาผมมาเสี่ยงนะคะจิ๋วก็มีวิธีการเลือกซึ่งจิ๋วหามาจากอินเทอร์เน็ตแหละ <laughs> นะคะ เลือกสีผมให้เข้ากับผิวเลือกยังไงอ่ะผิวขาว ผิวขาวอมชมพูนะคะ ก็ควรจะย้อมสีที่แบบว่าส่งให้ผิวดูเปล่งปลั่งไม่ทำให้ซีดจางนะคะ ก็จริงๆแล้วผิวอมชมพูเนี่ยมันจะเป็นผิวที่มีสุขภาพดีกว่าคนอื่น สำหรับในมุมมองจิ๋วจิ๋วรู้สึกว่าผิวอมชมพูขาวอมชมพูเนี่ยทำสีได้ทุกสี ทำสีไหนมันก็สวยเพราะว่ามันขาว เออ นะ แต่ว่า จริงๆแล้วมันก็มีวิธีการเลือกนะคะ ถ้าที่จะทำแบบว่าให้หน้าไม่ซีดจางนั่นก็คือการทำไฮไลท์ นะ คนที่ทำ คนที่ผิวขาวอมชมพูเนี่ยก็ควรจะเลือกแบบว่าเป็นสีบลอนด์แต่ว่าไม่ใช่บลอนด์ซีดๆมันก็อาจจะเป็นบลอนด์ที่มีประกายทองแดงนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะแบบทำให้สวยดูหน้าสว่างมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้ เจ้าหญิงมากเลย นะ ต่อไปผิวจิ๋วเลย ผิวขาวเหลืองค่ะ อาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นคนคล้ำ อาจจะเป็นคนแบบขาว แต่มันออกค่อนข้างออกไปทางเหลืองนะคะ ก็ควรจะจัด หรือว่าควรจะดูผม เอ้ย ดู ดูสีผมที่จะทำเนี่ย ให้มันอยู่ในเป็นแบบน้ำตาลแดง น้ำตาลประกายม่วง อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจริงๆทำสีแดงอย่างจิ๋วได้เลย ซึ่งจริงๆทำออกมาแล้วรู้สึกชอบมากนะคะ ก็จริงๆทำสีแดงได้เลย หรือว่าจะเป็นแบบพวกประกายม่วงๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อขับให้ผิวเนี่ย ไม่ดูเหลืองจนเกินไป นึกออกไหมม่วงมันก็จะค่อนข้างตรงข้ามกันกับเหลืองใช่ไหมคะ มันก็จะขับให้แบบว่าเราไม่ดูเหลืองจนเกินไป แล้วก็ยังทำให้หน้าไม่ซีดจางอีกด้วย เนาะ แล้วก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวสดใส อย่างที่ทำมานะคะ เฉี่ยวมาก ต่อไปผิวสองสีหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ก็ควร เอ่อ ทำผมที่แบบว่า ให้มันดูเย็นลงนิดนึง เพราะว่าผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยมันจะดูแบบว่า summer ดูค่อนข้างร้อนใช่ไหม ก็สำหรับคนผิวสองคนผิวสีน้ำผึ้งหรือผิวสองสีเนี่ยจะมีความเซ็กซี่แอนแน่ เขาบอกว่าเซ็กซี่นะคะ ก็น่ามองจริงๆควรก็แบบว่าควรทำสีแบบน้ำตาลอ่อน ประกายทองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าจะไม่ได้แบบ โดดเด่นจนเกินไป แต่ว่าให้ขับให้ผิวเนี่ยมันดูผ่องขึ้นสักนิดนึง มันก็จะแบบว่าเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับตัวเองนะคะ ก็จริงๆแล้วทำไฮไลท์เป็นพวกโทนสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็จะทำให้แบบว่าใบหน้าแล้วก็ตัวเราเนี่ยดูสว่างขึ้น ต่อมานะคะ ก็จะเป็นผิวสีแทนหรือผิวสีคล้ำ ผิวเข้มนิดนึงอะ ก็ผิวสีนี้นะคะ ก็จัดอยู่ในแบบว่าเป็นคนผิวค่อนข้างอยู่ในโทนอุ่น เป็นผิวที่แบบว่าจะเหมาะกับพวกสีมอคค่า สีน้ำตาล หรือว่าจะเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ การที่ยอม การที่คนเอเชียเนี่ยมีผมสีดำ แล้วเป็นคนคล้ำเนี่ยมันจะทำให้ดูแบบว่าใบหน้าแข็งกระด้าง หรือว่าสีผิวมันจะดูหม่นไปอะไรอย่างนี้ ก็สามารถ เอ่อ กบสีผมเป็นสีน้ำตาล หรือว่าสีมอคค่าอะไรได้ มันก็จะทำให้ดูไม่ ไม่แข็งกระด้างนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย มันการที่แบบว่าคนผิวสีเนี้ยทำผมลอนหรืออะไรเงี้ย มันก็จะดูโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งจริงๆจิ๋วว่าผิวสีเนี้ยก็สวยได้นะคะ อย่าน้อยใจว่าตัวเองเป็นแบบคนผิวคล้ำแล้วจะทำสีผมอะไรก็ไม่สวยนะคะ แค่ไม่ต้องทำเหลืองแปรดเป็นพอ จิ๋วคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า เคล็ดลับง่ายๆ หรือว่าถ้าใครแบบว่าฟังยัง เอ่อ อาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องมากนะ ก็อาจจะหาเคล็ดลับในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ เพราะว่าจิ๋วก็หามาเหมือนกัน ส่วนคนที่อยากไปทำกับพี่มุก เจ้าของร้านชื่อมุกซาลอน เออ ลืมบอกชื่อร้านไป ชื่อมุกซาลอนนะคะ สำหรับใครที่อยากไปทำกับพี่มุกก็ฝากไว้ด้วยว่าควรจะโทรไปก่อน เออ อยากได้โทนสีไหน หรือว่าถ้าจะให้ดีนะคะ เข้าไปที่ร้านก่อน แล้วก็แบบเออ จะได้นั้น จะได้แบบพี่มุกจะได้ไปเตรียมสีได้ทันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำยี่ห้ออื่นก็ได้นะ ไม่ต้องทำชีก็ได้ เพราะมันค่อนข้างราคาแพง ก็ฝากไว้กันแค่นี้นะคะ สำหรับคนที่รอคอยคลิปนี้นานเหลือเกินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะ แล้วก็อันนี้ก็มาพูดให้ฟังกันแล้ว ก็สำหรับใครที่เลือกสีผมหรือเสื้อผ้านะคะ ก็อยากให้ฝากด้วยสำหรับ เอ่อ การเลือกสีที่แบบมันค่อนข้างเข้าสี ค่อนข้างเข้ากับสีผิวแล้วก็สีผมของตัวเองนะคะ ก็มันจะทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกกับการแต่งหน้าแต่งตัวได้มาก ได้มากขึ้นด้วยค่ะ ก็จิ๋วไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย